ผลการสอบสวนออกมาแล้ว เจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์ และการสลับตัวสนมครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะมีผู้ต้องการจะฆ่าเจ้า
ทำไม ทำไมถึงมีคนคิดจะฆ่าหม่อมฉัน หม่อมฉันไม่เคยมีศัตรูที่ไหน
ทหาร
โทรแคชฟรีเป็นไปไม่ได้ โทรแคชฟรีนี่ต้องมีการเข้าใจผิด จะร้องขอร้องให้เขาสืบสวนดูไหม
แซนดีเหลือเกินนะแกมิเชลเลวจริงระวังคำพูดเจ้าต่อหน้าองค์อาเมดมันเลวรู้ไหมมันสิสมควรต้องตาย อยากจะฆ่าฉันเหตุใดเพื่อนรักแกไม่ได้แกไม่ได้กายยังคนรักยังคนรักโรแบร์ปลาเลยนะปลาเลยนะเพื่อนไม่เคยคิดจะไปยังโรแบร์ แค้นคริสฉันหวังให้แกสิ้นใจอย่าฟ้าวันนี้จึงไม่เห็นใจ
แค้นความรักของฉันจึงถูกแย่งไป ความรักของฉันต้องได้สมใจ นานเลย
ไม่ช่วยกันเล่นเลยปล่อยให้เล่นอยู่คนเดียวเหนื่อยเลยเนี่ย
เธอเป็นใครอ่ะ น่าจะเป็นอูฐแน่ๆ
ใช่
ฉันกลับวังดีกว่า
เธอเธอเธอไม่นั่งหลังอูฐเลยอ่ะ
อันนี้ อูฐป่วยหรือเปล่า
ทำไมอูฐมันเดินกระย่องกระย่างไงเธอนั่งหลังอูฐเธอก็ต้องอย่างนี้แบบ อันเนี้ย
ฉันต้องไม่อูฐต้องอย่างนี้
เออ อ่ะ เอาสวัสดีก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมเนาะสวัสดีนะก็คือว่าวันนี้ฟู้ดฮากลับมาเนี่ยเพราะว่าเราจะทำอาหารชนิดหนึ่ง ซึ่งอะไรคนอาจจะแบบเอ๊ะเดาว่าเปิดด้วยฟ้าจรดทรายอย่างงี้คืออะไรนะเดี๋ยวจะใบ้เพิ่มเติม
ดูไบ
เฮ้ยเก่งมาก แล้วเธอรับบทเป็นอะไร
ฉันรับบทเป็นคนดู Netflix ไง ที่บ้าน ใช่แล้วเขานั่งเขาจะต้องมีผ้า
เหรอ
อะไรอย่างงี้อมครอมอย่างนี้นะแล้วก็นั่งดู
ดูสิ
มือก็จะสอดอุ้ย
ไม่จริงหรอก
หรือว่านี่คือเดบีมามา ลุกไม่ได้แล้ว
<laughs> เข่าเสื่อม
ใครกันที่มองจ้องมา สบสายตา ไม่คุ้นเคย
ไม่คุ้นเคย เหตุใด
เหตุใดมองดูไม่รู้เลย ว่าคือ นอนนอน
อะไรนะเอื้อยมาแล้วจ้า
แม่
วันนี้เอื้อยเอาอาหารปลามาด้วย
แม่ จูออน
คุณนายที่สาม
ดอกส้มสีทอง
หนังคุณนายที่สาม
มงกุฎดอกส้ม อย่าคำอ้ว
<laughs> อีเหมยหลิง
จริง มันจริงป่ะ
ลงไป
เรียกทางออกก็จะทำอาคัก เลิกไปจงตายเออวันนี้จะบอกว่าขอกลับมาที่รังของยายนิดนึง
ใช่มันใกล้จะวันวาเลนไทน์
ก็เลยจะมาทำอะไรที่มันเกี่ยวกับความวาเลนไทน์ก็คือ
อุ้ยตายละก็คือว่า
เวลาวาเลนไทน์มันต้องให้ช็อกโกแลตป่ะ
ได้สิมันจะวาเลนไทน์ถูกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ได้มากันแค่สองคนเรามีเจนนุ่นโบมาด้วยซุปเปอร์วาเลนไทน์แต่แต่แต่
เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับบอ
แปมค่ะ แปมค่ะ หนูชื่อแปมมาคนเดียวเพราะไม่มีเพื่อนลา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  เต้น
กลับเข้ามาสู่ตรงนี้หลังจากที่เล่นละครกันไป
อืม
เหมือนเป็นแบบประเพณีของพวกเราละที่ต้องเล่นละครเพราะว่าใจก็คือชอบเล่นละครมากกว่าทำอาหารด้วย
<laughs> จริง
คุณผู้ชมก็คอมเมนต์กันมาว่าบอกว่าเออชอบดูละครจังเลยค่ะ
จริง
มันไม่ไปเปิดดูช่องสามช่องเจ็ด
<laughs> เขาก็มีที่เขาผลิตเป็นเรื่องเป็นราวเนาะให้กำลังใจเขาหน่อยสิ
เฮ้ย เออ อันนี้เราทำแบบเล่นๆใช่เรากำลังทำอะไรกันอยู่
คุณผู้ชม ก็แน่นอนเมื่อกี้เปิดเป็นเศรษฐีดูไบเพราะฉะนั้นอาหารที่เราทำวันนี้ก็ต้องเป็นเป็ดปักกิ่ง
จริงๆวันนี้ ดูไบช็อกโกแลตยอดฮิต
เฮ้ย
เขาบอกว่าเวลาไปซื้อที่ตามร้านเบเกอรี่แพงมาก
อืม เหรอ
ฉันนะเพิ่งซื้อให้ลูกกิน
แล้วลูกชอบไหม
ก้อนหนึ่งอะที่มันเป็นแบบของฮิตอะมันมันก็อร่อยนะแต่ว่าก็คือลูกกินเร็วแล้วมันแพงสามสี่ร้อย
คนไปกับคนอีกหน่อย
ก็เลยไปดูว่ามันคงมีวิธีการทำเองปะวะ
อืม
ซึ่งไปดูเฮ้ยไม่ได้ยากเลยง่าย
ดูไบนี่เขามีเพลงประจำเขาด้วยนะ
ร้องไงคะ
ดูไบดูดูไบดู
ดูเมซี่แฟน
ดูไบดูบา ร้องเลยแบบลิปออยเขาเป็นทูตนะ
ขอโทษพี่ลิปออยด้วยเป็นไรได้เนี่ย
อะไรนะอุ๊ย <laughs> ผมอยากที่จะขอบคุณ ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้รวมถึงขอบคุณท่านประธานท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เป็นนี่ไงเป็นแบบ
อืม
นั่นน่ะตรงนั้น มึงยิงตัวนั้นเลย วันนี้พี่กี้จะทำช็อกโกแลตดูไบแบบเป็นแท่งๆแบบ feel เหมือนในแบบในเน็ตที่เขาแบบทำเสร็จแล้วมาหักเปาะแล้วเห็นไส้อย่างนี้ปกตินะคะดูไบช็อกโกแลตเนี่ยจะใช้ไส้โดยการใช้เส้นคูนาฟ่านี้เนาะซึ่งครึ่งโลสามร้อยห้าสิบ
อืม ว้ายว้าย
ไอ้ประเทืองนี่หว่า
น้ำหก
ยายถ้าช็อกโกแลตมันไม่เหลวอะต้องใส่อะไรอะเราสามารถใส่นมได้ไหมถามงงๆ
ไม่ได้
เราต้องใส่อะไรให้มันเหลวเหลวขึ้นอะใส่นมนิดนึงก็ไม่ได้หรอ
มันอาจจะเป็นเพราะช็อกโกแลตมันเก่าหรือเปล่ามันไม่รู้อะแต่ว่าอีตัวแรกอะมันเป็นช็อกโกแลตผสมแป้งอะมันเลยเหนียวไง
อ๋อมันต้องใช้ช็อกโกแลตแบบร้อยเปอร์ใช่ไหม
อืม เศร้าเลยอะอันเนี้ย
ไอผัดเส้นนี่หว่า
เส้นมันต้องผัดผัดกับความร้อนเหรอหรือมันคลุกเฉยๆก็พอ
ใช่ จริงๆได้สองวิธีเอาเส้นไปคลุกเนยแล้วก็ไปผัดหรือจะใส่เนยลงไปแล้วเส้นลงไปผัดเลยก็ได้ผัดเสร็จก็ปล่อยให้เย็นแล้วก็มาใส่เนี่ย
อืมอืม
pistachio butter
คุณยายกับแม่กี้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับวาเลนไทน์ไหมคะ
วาเลนไทน์เนี่ยนะวันที่สิบสี่กุมภานะจะเป็นวันที่งานศพวันแรกของพ่อกูอะ พ่อกูตายวันที่สิบสามกุมภา ตื่นเช้ามาวิ่งไปรีบหาวัดแล้วเนี่ยความที่พ่อเสียวันวาเลนไทน์ใช่ปะค่าดอกไม้งานศพพ่อกูอะ
อุ๊ย เพราะว่ามันเป็นวันที่ต้องเขาต้องการดอกไม้
เธอ
ทำไงดีอ่ะจะร้องไห้ก็ไปไม่สุดจะหัวเราะก็ไปไม่สุด
ไม่เป็นไรเรื่องมันผ่านมานานแล้ว
มันต้องอย่างเงี้ย <laughs> ส่วนวาเลนไทน์ของแม็กกี้ก็ไม่มีอะไรเลย
<laughs> เนี่ยมันหนืดอ่ะ
เออแต่ต้องมีกิจกรรมแบบว่าการไล่แปะสติกเกอร์การแปะสติกเกอร์หัวใจให้คนอะเราจะพุ่งไปที่เป้าหมายเลยเลยไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เราต้องแกล้งแบบจอย ตั้ม
<laughs> อืม
พงอันนี้อันนู้นอันนี้ สุรเชษฐ์นี่ของเธอ
โอ้
ต้องเกลื่อนเกลื่อนไปรอบๆก่อนไม่ใช่ว่าพุ่งไปที่คนนี้เพื่อนจะแบบแอมึง
สมัยสักประมาณมต้นเอ้ยมปลายอ่ะมันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งซึ่งลักษณะมันจะเหมือนเป็นคู่จิ้นกันนะ
กับเธอ
กับฉันเออคราวนี้เรื่องของเรื่องมันคือวันวาเลนไทน์อยู่ปีหนึ่งฉันก็คือว่าก็ให้ของขวัญที่สอบหน่อยละกันฉันก็ซื้อโหลแบบแบบโหลใหญ่ๆแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายสีขาวเป็นความรักที่หวานและบริสุทธิ์ใช่ไหม
เอ้าไม่เป็นความรักแล้วเหรอ
อะไรนะแบบเป็นตัวแทนของไงเป็นตัวแทนของฉันก็ไปยื่นให้มันอ่าให้วันวาเลนไทน์อย่างเงี้ย มันยังไม่ทันจะขอบคุณใช่เลยมันมีตัวหนึ่งอีตัวละครอีกตัวนึงชื่ออีลวงข้าวอีสอบมันเห็นอีลวงปุ๊บมันก็ตะโกนบอกลวงลวงลวงมันนี่ก่อน
ลงอีรวงข้าว
อ่ะเอาดอกไม้ให้แล้วมันก็ให้อีลวงแบบ ต่อหน้าฉันอย่างเงี้ยเออแล้วมันก็เดินไปไหนไม่รู้หายกันไปซึ่งฉันก็รู้สึกว่า
ปาดหน้าเรา
อ้าว ยังไม่ทันขอบคุณเลยอย่างงี้ พอเข้าห้องฉันก็เห็นอีกคนหนึ่งชื่ออีเตี่ยอีเตี่ยมันก็มีดอกไม้ที่สอให้มาอย่างงี้ใช่ปะกูก็อ่ะอีสองดอกละกูก็กลับห้องกลับไปทำไปหยิบของในห้องเนี่ยเดินไประเบียงอ่ะที่ฉันให้น้ำตาลมันอ่ะมันก็คือทิ้งไว้ตรงนั้นเลยมึง แล้วก็เอาโหลน้ำตาลนั้นทิ้งลงถังขยะไปเลยแล้วก็กลับเข้ามาเรียน ระหว่างที่กลับเข้ามาเรียนตัวละครอีกตัวหนึ่งตัวที่สี่ชื่ออีบิวชื่อจริงอีบิวตี้อีบิวตี้เดินเข้ามาพร้อมกับดอกไม้แล้วเอ้ยต่อให้ด้วยแหละ
อีบิว คนที่สามแล้วคนที่สาม
เท่านั้นแหละมึง กูก็ร้องไห้แบบร้องไห้แบบร้องเป็นวักเป็นเวรร้องไห้ มันมันเหมือนอกหักอะเข้าใจปะแล้วก็มีคนมาทับถมอีกอะ
รักแรกรักแรกรักแรก
เออรอนไปถึงอาจารย์ <laughs> แบบ มันสอนแล้วว่าแต่มันมีกระเทยนั่งอยู่แล้วก็ <laughs> เจ้าเขาสอนไม่ได้อ่ะเขาก็บอกให้พวกเพื่อนๆฉันน่ะแบบเอองั้นพวกเธอไปไปไปเตรียมตัวไปไปทำงานกลุ่มอ่านหนังสือกันเองก่อนนิติมาคุยกับครูหน่อยสิก็ถามว่าเป็นอะไร เกิดเขาคงฟังไม่รู้เรื่องเลยก็เลยพูดว่าเธอเธอเขาไม่ได้ชอบเธอก็บอกเขาไม่ชอบเธอจะไปทำอะไรได้ ฉันก็อ่าได้สติขึ้นมาก็รู้สึกว่าเออ มันทำใจอย่างเดียวมันไม่พอหรอก
ต้องแก้แค้นเหรอ
อ่าแน่นอนสิกูก็กลับ
เห็นไหมคุณเดาเรื่องถูก
กูก็กลับไปที่ถังขยะฉันน่ะหยิบอีโหลขึ้นมาเปิดฝา
มันไม่แตกไปแล้วเหรอ
ยังไม่แตก
อ่าอ่า
เปิดฝาแล้วฉันก็เอาพวกขี้ผงอะ ในถังขยะเทลงไปในใส่ลงไปใน
โทษนะคะอันนี้ใช้อะไรหยิบขี้ผง
ใช้มือ ทำไมอ่ะจะใช้ปากดูดขึ้นมาเหรอ
มึงไม่ใช่อะไรตักหน่อยวะมันคือถังขยะปะ
<coughs> ตรงนั้นไม่เป็นไรหรอกคนมันจะแก้แค้นมันไม่เวลามันคิดถึงสุขอนามัยหรอกมึง
ทิชาคือทิชาเธอคือทิชา
โปรยๆเข้าไปในโหลน้ำตาลกูแล้วกูก็ปิดฝาแล้วก็วางไว้ที่เดิมกูก็ปล่อยให้อีสอมันรู้ตัวแล้วมันก็เอาเก็บกลับไปใช่ป่ะหลังจากนั้นเหมือนว่าก็ดีกันละไม่ได้โกรธไม่ได้ครึ่งกัน
ลืมลืมมันไปเรื่องนะอ่ะ
เออก็ไปเที่ยวบ้านอีสอกูก็เห็นว่าเฮ้ย โหลน้ำตาลกูหายไปครึ่งนึงแล้วกูก็เลยไปถามมันจอมึงกินมึงมึงได้กินป่ะน้ำตาลที่กูให้มึงหรอไม่อะแม่ไว้ชงกาแฟ
อันนี้ แล้วเขารู้เรื่องนี้มา
เขารู้เรื่องนี้แม่เขาก็รู้เรื่องนี้ กูไปงานศพพ่อมันอะแม่มันยังมาแซวเลยเนี่ยแม่แม่ก็ว่าน้ำตาลมันมันมีรสชาติอร่อยพิลึก
ไป มันมีเศษ วิธีนะคะเวลาผัดไส้อ่ะบางท่านก็มีการละลายเนยก่อนแล้วก็เอามาคลุกคลุกคลุกให้มันเข้าก่อนแล้วค่อยไปผัดทีเดียวหรือ บางท่านขี้เกียจก็ละลายเนยไปเลยในกระทะแล้วก็ลงไปผัด ขี้เกียจ
แล้วกระทะมันต้องใหญ่อย่างนี้ด้วยนะ
ใช่ใช่มันต้องผัดอย่างนี้ไงตอนแรกว่าทำคนละอันเนอะแต่รู้สึกว่าทำด้วยกันดีกว่า
เออ
นี่อยากได้อันนี้อยากได้อยากได้อันนี้
อยากจะมีสีสันอะไรไหมถ้าอยากมีสีสันมา
มีมีทำลายสีขาวได้ไหมมันมีช็อกโกแลตขาวดิ
เรื่องเยอะจัง
ให้มันสวย
เรื่องเยอะจังเลยอ่ะ
เพื่อเราทำเป็นธุรกิจ
ธุรกิจเธอ
ธุรกิจมืด
โดยตักลีลาธุรกิจเธอดีเพียงใด ต่างกันเพียงไหน
เพลงนี้ดีมาก
ธุรกิจเรา ตอนสัมภาษณ์พี่ตักอะฉันก็ถามเขาว่าเนี่ยคือเพลงอะเนื้อมันเนื้อมันประหลาดเนาะแม่เนาะ ตอนร้องครั้งแรกแม่แบบเห็นเนื้อครั้งแรกอะแม่รู้สึกแบบขยงขยงไปหรือแบบแกบอกว่าไม่ขยงจ้ะร้องไห้เลยจ้ะ <laughs> ซึ่งตรงที่พี่ตักตรงที่สัมภาษณ์เมื่อกี้ของพี่ตักก็อยู่ในรายการ Once Upon a Good Time ก็ไปดูกันได้ทาง Good Day Podcast อาจจะคนละช่องกันแต่ว่ามันก็เป็นรายการของพี่ป๊อปเหมือนกัน วายทำไงดีอ่ะวาย วายสีเขียวมันวาย สีผสมอาหารอาย
ไม่ทันแล้ว บอกเลยให้ใช้หินเทียม
กูเปลี่ยนว่าหินเทียมแล้วมันเลอะ
หินเทียมไม่เลอะ
เทียมนี่
เทียมมาดูกูนี่
<laughs>
อย่าให้มันไหม้นะคะคุณผู้ชมเราใช้กระทะเทฟลอนอะไรอย่างเงี้ยจะมันจะ safe ที่สุดพักให้มันเย็นก่อนนะคะ
ต้องพักให้เย็นด้วยเหรอ
ให้มันเย็นหน่อยดีกว่า เอาล่ะน่าจะได้ละ ใส่อันนี้ลงไปเลย พิสตาชิโอ butter นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะไม่หวาน นี่คือสีของปี สองพัน
เออ
ยี่สิบห้า เลยนะ ไม่เหมือนนี่เว้ยพี่ชาวีตอนถูกงูกัดตอนดูดพิษงู ตอนดูดพิษงู เหมือนว่าคราวนี้ไม่มีการตวงอะไรเลยอะ
อุ้ย
บางคนเขาใช้ซอสนี้นะที่เป็นพิสตาชิโอ spread อะ ซึ่งมันจะหวานกว่า
อืม
ยายถ้าเราจะให้มันหวานขึ้นนะเราควรใส่
เธอชิมยัง
ไม่หวานเลยนี่ไม่หวานเลย
นี่ฉันตดมาแหละ
เฮ้ยทำได้ smooth มากเหมือน skill พัฒนาขึ้น
เนี่ยเหรอ
เออเหมือนมันไม่มีแบบกลิ่นไม่มีเสียงเลยเมื่อกี้
อ๋อคุณนึกว่าหมายถึงลิปคุณหมายถึงนึกว่าหมายถึงลิปสติก
แล้วพอเธอทาปากอ่ะจริตจะก้านเธอมันมาไงไม่รู้อ่ะเหมือนเธอเรียบร้อยขึ้นป่ะ
ก็เป็นไปได้ค่ะ
อันนี้เหรอเดี๋ยวเหมือนเธอแบบ
<laughs>
เหมือนเป็นสาวสังคมขึ้นอ่ะ
เนี่ยพอพอปากสีเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนชื่อตัวเองให้แบบว่าดูเป็นผู้รักมากดีขึ้นมาเลย
เช่นเช่น
สวัสดีค่ะชื่อน้องเม็ดเพชรนะคะ
อีกนิดเดียว มีพี่มีพี่สาวไหมชื่อเม็ดอะไร
เออชื่อเม็ดพลอยกับเม็ดเพชรค่ะ
อ๋อโอเค
ตอนนี้กลัวอย่างเดียวค่ะกลัวว่าแม่จะมีลูกคนที่สาม
ป้ากลัวเพราะว่าจะตั้งชื่อว่า
คงต้องชื่อเม็ดเม็ด
ไส้เสร็จแล้วค่ะ ชิมดูแล้วนะคะไม่มีความหวานเลยเพราะมันเป็นแบบพิสตาชิโอล้วนๆมีสายจากทางบ้านแนะนำมานะคะว่าให้เราลองทำแบบไส้ที่มีช็อกโกแลตขาวด้วย
เหรอ อ้าว
เดี๋ยวแล้ว
โฮโฮโฮ
ท่านฤาษี
ไม่ได้สอนนะ
และอีซานต้าเนี่ยวางของขวัญในห้องอ่ะฉันหลอกลูกมาทุกปีนะจนมันโตอ่ะบอกว่ารู้ตั้งนานแล้ว
ทำไมอะ
ตอนนั้นตอนนั้นพุทธโตแล้วมันก็จะไม่ค่อยพูดก็จะหลอกพิมพาแทนว่าพิมพาเดี๋ยวตอนกลางคืนอ่ะก่อนวันคริสต์มาสจะมีของขวัญมาวางนะ
อืม เออ
ถ้าเรานอนช้ามันจะไม่ได้
อืม
พุทธมันก็หัวเราะอย่างเงี้ย หัวเราะอะไร ตอนประมาณสี่ทุ่มมีก็มาแล้ว
<laughs>
ขนของเข้ามาเรียง บอกคุณทำลายความฝันของน้อง
<laughs>
คุณทำลายวัยเด็กของน้อง
แล้วไหนเล่าเหตุการณ์ที่ลูกแสดงโชว์ที่โรงเรียนเราไป แล้วเหตุการณ์ในสิ่งแล้ว
ฉันรู้คิดอยู่แล้วว่า
เออ
มันจะต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แหละ
เออ
แต่มันจะไม่ได้เยอะเพราะว่ามันอยู่ต่อหน้าคน แล้วมันจะต้องแบบเอ้ยก็ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ฉันก็นี่เลยพอลูกถึงตาแดงเขาก็จะโกยเด็กประถมขึ้นมา
อ่า
อยู่ตรงหน้าเวทีฉันก็แบบสารแนมยืนข้างหน้าลูกเลยแล้วก็ถ่ายอย่างเงี้ย
อืม
เอานี้เขานี้แล้วมึงมึงหนีไม่ได้แล้วเขาก็ยืนเต้นแล้วเวลาเต้นอ่ะเต้นคริสต์มาสเนี่ยเด็กเขาก็เต้นนะลูกฉันเต้นอย่างนี้ แล้วมันจะมีเพื่อนข้างหน้าเพื่อนไปทางไหนมันตามไปตลอดเพื่อเพื่อบังอย่างนี้
เออ
ถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ได้แล้วเอาละค่ะคุณผู้ปกครองคะถึงเวลาที่ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะเข้าไปถ่ายรูปกับบุตรหลานแล้วค่ะแล้วก็เตรียมเลยเซ็ตกล้องเซ็ตกล้อง
<laughs>
ไปได้เลยค่ะให้เวลาสามนาทีไปแล้วค่ะปุ๊บวิ่งเข้าไปลูกเงี้ยมีไม่ถ่าย
เออ <laughs>
ไม่ไม่ไม่ ไม่ลูกเดียวลูกลูกเดียวลูกเดียวแป๊บเดียวมาแล้วลูกเร็วเร็วเร็วมาคุณพ่อ แล้วคุณครูจะให้ออกแล้วลูกเร็วลูกฉันเห็นกล้องรอบๆฉันอะจากที่ถ่ายรูปตัวเองอะหันมาถ่ายกูเลย อายอะไรวะหล่อก็หล่อ
อืม
หล่อเหมือนพ่อมันนั่นแหละ เห็นด้วยใช่ป่ะ อุ้ยมึงมึงเออดังมากแบบจะได้ใจว่ะเพื่อนมันต้องอย่างนี้ดิวะการ support มันต้องอย่างนี้ดิวะ
ใช่จริง แน่นอน นี่
ได้ยัง
อืม อ่ะเสร็จแล้ว
เอาละฉันว่าได้แล้วแหละ อันนี้เธอจะเป็นไส้อะไร
ฉันเอาเป็นไส้ไม่หวาน
ไม่หวาน ขอบปากอันนี้คือกินอะไรแพ้
ทำไมเนี่ย อะไรทำไมอ่ะ
มันเป็นขอบเหมือนเขียนใช้ปากกาเขียนขอบปากอนาตาเซียมา
อันอาร์เซียเบเวอรี่ฮิล
ใช่เขาใช้อนาตาเซียไม่ฮิวอ่ะ
ผู้สนับสนุน Drag Race Thailand
สามชิ้นรูปหัวใจอันนี้จะเหมือนอันนี้จะเหมือนดูไบที่เขาขายเลย
เอ้ย
โต๊ะโต๊ะแตกทำไม
อีอันเนี้ยเทไปตอนที่มัน สามสิบเอ็ดอะตอนที่มันเย็นแล้วอะ อุ้ยอันนี้ของคุณยายเสร็จแล้วสวยงามน่ารักใช้ได้ เฮ้ย
โอ้สวยงามมาก เฮ้ย
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
อร่อยนะแต่ไส้มันไม่หวานเลยแค่นี้อ่ะ เฮ้ยแต่มันดีนะ
หรอ
สำหรับคนที่แบบอยากกินช็อกโกแลตแต่ไม่ชอบกินเหมือนหวาน
อืม
มันให้ความนัวความมันอ่ะ อันนี้นะคะ
อุ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะ อุ้ย
โอ้ย พอหัวใจออกมาออกมาสุด
ชื่อเพลงค่ะ
ครึ่งใจ
ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณค่ะอ่ะอันนี้ค่ะ
ค่ะ
ใจหายไปเลย
ศูนย์แปดสี่หกหกหก
ขอใจเธอแลกเบอร์เธอ
<laughs>
ได้ค่ะโอเคค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวไปทำตามค่ะ
อะไรอ่ะ
ใจสั่งมา ส่งใจไปซ้อม
ไม่ใช่ค่ะวิ่งแข่งอะไรวิ่งแข่ง
แข่งใจ แข่งอะไรอ่ะ
แพ้ใจค่ะ ใจมันเข้าเส้นชัยไปก่อน
น่ารักจังเลยโอ๊ยใจหนึ่งยังรักอีกใจหนึ่งก็เจ็บ สวยงามมากนะคะเราจะลองตัดดู อุ้ยเสียงแบบ มันดีแน่ๆลูก
อุ้ย
นี่ค่ะ
มาดูสิ
ข้างใต้มันจะหนานิดนึงแต่ว่ามันโอเค อันนี้เป็นไส้ แบบที่ใส่ช็อกโกแลต white chocolate ลงไปด้วยเพื่อเพิ่มความหวานสำหรับว่า ให้ลูกทานให้เด็กทานชิมเลยแล้วกัน
ซึ่งเอาจริงๆอ่ะก็ไม่อยากจะพูดเลยว่า
อันนี้อร่อยหวานอร่อย ใช่ อันนี้อร่อยเลย กินกับกาแฟ อเมริกาโน่ดีมาก
ฉันยอมสองใจก็เพราะเธอ
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำไม่จำไปความเข้าใจจะรู้ว่าแก่หรือไม่นะถ้าร้องเพลงแล้วดำน้ำดำเนื้อ
แต่เคยเจอเพื่อนแบบเพศแบบ อยากลองอยากแบบอยากร่วมจอยกับ
เพลงบทเพลง
ศิลปินอะไรเงี้ยเออแต่ว่าบางเพลงอ่ะมันร้องได้แค่บางคำอ่ะเช่นเพลง Last Friday Night อย่างเงี้ย Last Friday Night
เกิดบ่อยเวลาไป
Last Friday night
เกิดบ่อยเวลาไปคอนเสิร์ต
แต่ว่ามันจะมีเพื่อนบางคนที่แบบว่าเหมือนเหมือนไม่อยากจะให้รู้ว่าเราไม่เป็นแค่นั้นอย่างเงี้ย ก็เลยแบบแซงทำเป็นชงเหล้าอ่ะ
อ๋อฉันฉันแซงทำเป็นกดโทรศัพท์ Last Friday night จะเอาแป๊บนะ
อ่ะถือว่าประสบความสำนะวันนี้เออ
สามารถทำเองได้แล้ว
คือตัวพิสตาชิโอ paste อะจริงๆมันมันมากนะมันคือมันเป็นเพจอะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันเข้มข้นเออนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่คุณผู้ชมว่าแบบอยากให้มัน หนืดมากจริงๆนี่ว่าแอบใส่เยอะเป็นนิดนึงวะ
เปล่าใจมันคือแบบมันไม่ใช่ของตัวเองมันแพงอะ รู้สึกว่าใส่ให้มันเยอะที่สุดเลยอะ
อ๋อ
เออถ้าเป็นของที่บ้านอะน่าจะเหลือครึ่งหนึ่ง
เนื้อที่เหลือใช้เป็นนี่ด้วยจะโหระพาตับจ้ะ
เอาล่ะท่านผู้ชมคะถ้าใครอยากจะทำกินเองที่บ้านก็ไปทำเชื่อว่าทำดีๆทำขายได้
นั่นเองอ่ะ
อุปกรณ์ไม่ได้ยากด้วย
เออก็ถือว่าวันนี้ทำได้ผลงานทำได้ เฮ้ยนะทัศนะทัศนมาตร
อันนี้ <laughs> ชัดไหมคะ
หกสี่ สองไม่ไม่เห็นแล้วค่ะ
แป๊บแป๊บนะคะเดี๋ยวขอใส่เพิ่มอีกสักเลนหนึ่ง ลองถ้าเป็นอย่างนี้นะคะลงไปดีขึ้นไหมคะ
ค่ะหกสี่สองแปดหนึ่งหนึ่งหกค่ะ
โอเคค่ะ
อุ้ยตายละ
ทัศนมาตร
หัวนมออก
ถือไว้ก่อนถือถือให้หน่อย
เออ
อันนี้ไม่ยากหรอก
โอ้โหเฮ้ยเก่งเหรอ ทวีปที่เล็กที่สุดในโลกคือทวีปอะไร
ติ๊งหนึ่ง
ทวีปออสเตรเลียค่ะ
ถูกต้องค่ะ ครั้งเนี้ยเธอทำเวลาให้ดีนะ ไป โอเค
เออเอามือไขว้หลังเลยนะครับผมเจ้าหน้าที่ตำรวจ อะไร
มีคอมเมนต์ใน ในคลิป
เออ
เวลาที่ยายเขาเล่นเป็นผู้ชายเนี่ยเขาต้องออกท่าทางแบบลิเกด้วย ทุกครั้งที่ยายเล่นเป็นผู้ชายอ่ะ
เออ
จะมีทรงเป็นลิเก
ตัวแบบเตรงเตรงนิดนึง
อะไรกันเธอมันใคร เราเล่นเป็นชายไม่ได้
เออมันมันจะต้องมีมันจะมีการช้อนหน้าแปลกๆแบบ
ทุกครั้งที่มาทุกครั้งคุณมาถูกที่แล้วที่นี่อาหารอิตาเลียน
สวัสดีครับคุณปุ๊กกี้
จะออกทางลิเก
มันจะความเตรงเตรงนิดนึง เอาไปแล้วนะครับเดี๋ยวคราวหน้ากลับมาเราเจอกันกับฟู้ดห้ะจะพาไปทำอาหารที่ไหนก็ติดตามกันครับ
ไปแล้วค่ะ ลาแล้วค่ะ
กราบลาละพี่น้อง
เอิง
มาเจอกันอีกสองสัปดาห์
ใช่เหรอ
คุณยายคุณแม่ก็มา สวนเสเฮฮากับฟู้ดห้ะเออ เยอะเยอะเราการเล่นอะไรกันเนี่ย
กูเขินกูเขินแล้วกูเขินทำไมไปทุกคน
อ่ะอ่ะ
เจอกัน อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ไป เฮ้ยทำไมมันร้องมาดังมาเองอ่ะ
เร็วจริง เพลงนี้ขึ้นแล้วมันฮึกเหิมเนาะ จริงนะ เปลี่ยนกล้องเองด้วยนะ